เขาหิวครั้งใด
ฉันเดินเข้าครัว
เขาหิวเขาทำ
ฉันนั้นทำเอง
เขาหิวเขาทำ
ทำเป็นอย่างเดียวไข่เจียวนั้นง่ายทำบ่อย
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
เหลืองไข่เหลืองและหอมกรุ่นฟูฟูดูน่ากิน
อาหารแสนโปรด
ฉันทำไข่เจียว
หุงหากินเอง
ฉันนั้นทำเอง
แล้วชักแล้วชวน
ใครชิมใครชมใครดมมันก็ชมกันทั่ว
เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะไข่เจียว
ขอทาน
เข้าทา
ฉัน
เติมอะไรลงไปในไข่ ขอตอบ
ว่าตั้งใจนั้น
และแสนสำคัญจริงใจกับไข่
ชีวิตเขานั้น
ฉันทำอย่างเดียว
เขาฝนเขาฝึก
ฉันฝนทุกวัน
ร้านเล็กนิดเดียว
ทำเพียงไข่เจียวอย่างเดียวก็มีคนสั่ง
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ทุกที่ทุกให้รู้จักคนดังนายไข่เจียว
ขอทาน
เข้าทา
เขาเขาเติมอะไรใส่
ฉันเติมอะไรลงไปในไข่ ฉันก็เลยต้องตอบว่า การทำไข่เจียวที่ดีเนี่ยนะครับ เออเดี๋ยวพูดอย่างนี้ดีกว่า
การทำไข่เจียวที่ถูกเนี่ยนะ ถ้าเราทำไข่เจียวเนี่ยเราต้องตั้งใจให้มั่นเชียวว่าเราจะทำไข่เจียว ถ้าเราทำไข่เจียวแล้วเราเอาปลาย่างใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นไข่เจียวไหม นักเรียน เป็นไหมนี่ก็ให้ให้ให้ตอบไม่ได้ให้นั่งเฉยๆ พอวิวและวีดวีดเป็นพวกจิ้งหรีดไปได้พวกนี้ ใส่ไข่ลงไปนะมันก็จะได้อะไรต่ออะไรข้อสำคัญนี่นะเราจะต้องตั้งใจให้มั่นแล้วอย่าไม่ต้องโกรธใครเลยเขาสอนไว้โกรธนี่คือโง่โมโหเนี่ยคือบ้า อะไรพูดว่าแล้วยังชอบใจอีกพวกนี้แหมมันใช้ไม่ได้เลย โอ๊ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเจ็บคอ และแสนสำคัญจริงใจกับไข่
ร้านเขาร้านใหญ่
ขายเพียงไข่เจียว
รับทรัพย์ทุกวัน
และรับรางวัล
คนสอนนักเรียน
เปิดเป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนการเจียวไข่
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ฉันต้องรับต้องรับมาบลามันบลาบลาลาบลาลาไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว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 
อะไรอะไรละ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 บ้าบ้าอะไร
เมื่อกี้พยายามจะร้องเพลงไอ้นั่นน่ะ บาลาบาลาบาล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 าลาลาลาบาลาลาบาลาลาบาลาลาลัมบา
เราก็เพิ่งรู้ครับว่าผิวที่เกี้ยงขาวเนี่ยเกี้ยงดื่มนมทุกวัน นะฮะนมพอนมเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยพองผุดออกมาขาวอย่างนี้ฮะ หรือข้าวเหนียว
ไม่ไม่รู้นะแต่ที่วันนั้นเห็น เกี้ยงเขากิน นมตราหมีโก หมีโกเคยเห็นป่ะนมตราหมีโกรสสตรอเบอรี่กลิ่นเก๊กฮวยอ่ะ กินแล้วมัน
อ๋อนะโอเคนะนั่นคือเกี้ยงนะฮะแต่ จุยกินอะไรผิวถึงเป็นอย่างนี้
ถามผมเหรอ ตื่นก็กินกาแฟ นอนก็กินกาแฟเช้ายันเย็นก็กินกาแฟ พบค่ำจนเช้าบ่ายเราก็กินกาแฟเช้ายันเย็นก็กินกาแฟ ตื่นก็กินกาแฟ นอนก็กินกาแฟเช้ายันเย็นก็กินกาแฟ พบค่ำจนเช้าบ่ายเราก็กินกาแฟเช้ายันเย็นก็กินกาแฟ